ระงับทุกข์กระทำการให้เหมือนบุคคลที่มีศีรษะอันไฟไหม้ และขวนขวายที่จะดับไฟอันติดอยู่ที่บนศีรษะแห่งตนนั้นพึงอุตสาหะคิดทำสังเวชถึงความตายเกิดมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลแล้วพญามัจจุราชความตายจะไม่มาถึงนั้นไม่มีเลยเป็นอันขาดสมเด็จพระบรมโลกนาถโปรดประทานพระธรรมเทศนา มีอธิบายดังพระนามาชนี พระพุทธองค์เจ้าจึงตรัสอารังกตะสูตร สืบต่อไปว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งห้าปวงแต่ก่อนพ้น พระตถาคตเสวยพระชาติเป็นครูชื่อว่า อาระกะสำแดงธรรมแก่พราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าอารังกตะพราหมณ์ ในพระธรรมเทศนานั้นมีใจความว่าชีวิตแห่งสัตว์ทั้งปวงบ่มิได้ตั้งอยู่นานดุจหยาดน้ำค้างอันติดอยู่ในปลายหญ้า และเร็วที่จะเหือดที่จะแห้งไปด้วยแสงพระอาทิตย์ถ้ามิดังนั้นดุจตอมน้ำอันเกิดขึ้นด้วยกำลังแห่งกระแสน้ำกระทบกัน และเร็วที่จะแตกจะทำลายไปถ้ามิดังนั้นชีวิตแห่งสัตว์ทั้งปวงนี้เร็วที่จะดับจะสูญดุจรอยขีดน้ำและเร็วที่จะอันตรธานถ้ามิดังนั้น เปรียบดุจแม่น้ำไหลลงมาแต่ธารแห่งภูเขาและมีกระแสอันเชี่ยวพัดเอาจอกแหนและสิ่งสรรพสัตว์วัตถุต่างๆไปอันเร็วพลันถ้ามิฉะนั้น ดุจฟองเขระคือน้ำลายอันบุรุษผู้มีกำลัง ม้วนทิ้งแล้ว และม้วนลงไปในที่สุดแห่งน้ำอันตรธานสาบสูญไปโดยเร็วที่พลันถ้ามิดังนั้นดุจชิ้นเนื้ออันบุคคลทิ้งลงในกระทะเด็กอันไฟไหม้สิ้นวันหนึ่งยังค่ำ และเร็วที่จะเป็นฝุ่นเป็นเถ้าไปความตายนี้มารออยู่ใกล้ๆคอยที่จะสังหารชีวิตสัตว์ดุจพราหมณ์อันคอยอยู่ที่จะฆ่าโคบูชายัน ชีวิตแห่งมนุษย์ในการทุกวันนี้น้อยนักมากไปด้วยความทุกข์ความยากมากไปด้วยความโศกความหาเศร้าความสะอื้นอะไรทั้งปวงบุคคลผู้เป็นบัณฑิตชาติอย่าได้ประมาทเลย เรื่องอุตสาหะกระทำการกุศลประพฤติซึ่งศาสนาพรหมจรรย์อันเกิดมาแล้วก็มีความตายเป็นที่สุดไม่พระพุทธฎีกาตรัสเทศนาอลังกตสูตรมีความเปรียบชีวิตด้วยอุปมา7ประการดุจในที่พรรณนามาจนีได้ สมเด็จพระพุทธองค์เจ้าก็มีพระพุทธฎีกาตรัสพระธรรมเทศนาอันอื่นสืบต่อไปละว่า ดูก่อนภิกษุทางปวงภิกษุในบวรพุทธศาสนาที่มีศรัทธาจำเริญมรณานุสตินั้นคงได้และกระทำมนสิการว่า ดังเราปรารถนาดังเราวิตก เรานี่ถ้ามีชีวิตอยู่สิ้นทั้งกลางวันและกลางคืน เราก็จะมีมนสิการตามคำสั่งสอนแห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคอันเป็นเหตุที่จะนำมาซึ่งปฏิเวทธรรม คืออริยมรรคอริยผลอาตมานี้ จะประพฤติบรรพชิตจิตอันเป็นประโยชน์แก่ตนนั้นให้มากอยู่ในขันธสันดานตราบเท่ากำหนดชีวิตอันอาตมาประพฤติเป็นไปในวันหนึ่งคืนหนึ่งนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งปวงภิกษุรูปใดมีมรณะสติระลึกเห็นความตายมีกำหนดชีวิตวันหนึ่งกับคืนหนึ่งด้วยประการฉะนี้ ตถาคตตรัสว่าภิกษุรูปนั้นจำเริญมรณานุสติยังอ่อนอยู่ยังช้าอยู่ประกอบด้วยความประมาท และภิกษุอันมีสติระลึกความหาเห็นความตายมีกำหนดแต่เช้าจนค่ำนั้นก็ดี ที่ระลึกเห็นความตายมีกำหนดเพียงเวลาฉันจังหันมือหนึ่งนั้นก็ดีที่ระลึกถึงความตายมีกำหนดเพียงเวลาฉันจังหันได้ 4-5 คำนั้นก็ดี ภิกษุนี้ ตถาคตก็ตรัสว่ายังกอบอยู่ด้วยความประมาทจำเริญมรณานุสติเพื่อให้สิ้นอาสวะนั้นยังอ่อนยังช้าอยู่มรณานุสตินั้นยังไม่ได้กล้าหาญก่อน ภิกษุรูปใดเจริญมรณานุสติระลึกเห็นความตายทุกคำจังหันระลึกเห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออกพระธรรมนสิการว่า ถ้าอาตมายังมีชีวิตอยู่สิ้นเวลา เกินจังหัน คำหนึ่งนี้ ยังมีชีวิตอยู่สิ้นเวลาอันระบายลมหายใจเข้าออกไปทีหนึ่งนี้ อาตมาก็จะมนสิการตามคำสั่งสอนแห่งสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เจ้า จะประพฤติบรรพชิตจิตอันเป็นประโยชน์แก่ตนให้มากอยู่ในขันธสันดานแห่งอาตมาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย <coughs> ภิกษุอันเห็นความมรณะทุกคำจังหันทุกๆลมหายใจ เข้าออกเห็นปัญชนีพระตถาคตสรรเสริญว่ามีมรณานุสติกล้าหาญว่าประกอบด้วยอัปปมาทธรรมอันบริบูรณ์ว่าว่องไวที่จะได้สำเร็จอาสวะไข ขึ้นชื่อว่าอาการอันเป็นไปแห่งชีวิตนี้น้อยนักที่จะวิสาสะกับชีวิตของตนว่าจะยั่งจะยืนไปอยู่ ยังไม่ถึงมรณภาพก่อนจะวิสาสะไว้ใจบ่มิได้สมเด็จพระมหากรุณามีพุทธฎีกาตรัสนี้แล้วนักปราชญ์พึงสันนิษฐานว่า ผู้เจริญมรณานุสติภาวนานั้นพึงระลึกโดยอัฏฐานปริเฉทตามในพระพุทธฎีกาที่สมเด็จพระมหากรุณาธิคุณเจ้าตรัสเทศนาโดยวิธีดังพรรณนามาจเน และอาการเป็นคำรบแปดซึ่งว่าให้ ระลึกถึงความตายโดยคณะปริตตะนั้นคือให้ ระลึกให้เห็นว่า ชีวิตขณะแห่งสัตว์ทั้งปวงนี้น้อยนักประพฤติเป็นไปมาตรว่าขณะจิตอันหนึ่งซึ่งมีพระพุทธฎีกาตรัสด้วยใน เป็นต้นว่าชีวิตแห่งสัตว์นี้ยืนนานมีประมาณได้100 ปีนั่นว่าด้วยสามารถชีวิต อันประพฤติเป็นไป มีด้วย ภพละอันละอันว่าโดยสมมติโวหารถ้าจะว่าโดยประมัดนั้น ถ้าว่าถึงภังคขณะแห่งจิตที่ใดก็ได้ชื่อว่ามรณะที่นั้น ได้อุปาทขณะและฐิติขณะแห่งจิตนั้นได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่ ขั้นย่างเข้าภวังคณะแล้วก็ได้ชื่อว่าดับสูญหาชีวิตบ่ไม่ได้แต่ถ้าว่ามรณะในภังคขณะนั้นพ้นวิสัยที่สัตว์ทั้งปวงจะยังรู้ยังเห็น เหตุว่าขณะแห่งจิตอันประพฤติเป็นไปในสันดานแห่งเราท่านทั้งปวงนี้เร็วนัก ที่จะเอาสิ่งใดมาอุปมาเทียบนี้ได้ อุปมาได้เป็นอันยากดุจพระพุทธฎีกาโปรดไว้ว่า <coughs> ดูก่อนสงฆ์ทั้งปวง จิตนี้มีสภาวะประพฤติเป็นอันเร็วยิ่งนักธรรมชาติอื่นๆ ซึ่งจะว่องไวรวดเร็วเหมือนจิตนี้พระตถาคตพิจารณาไม่เห็นสักสิ่งหนึ่งเลย <coughs> ดูก่อนสงฆ์ทั้งหลาย นายขมังธนูทั้งสี่อันฝึกสอนเป็นอันดี ในศิลปศาสตร์ธนูแม่นยำชำนิชำนาญนั่น ออกยิงอยู่ในทิศทั้งสี่แล้วยิงธนูไปพร้อมกันยิงไปคนละทิศทิศลูกศรอันแล่นไป ในทิศทั้งสี่ด้วยกำลังอันเร็วสับพลันเห็นปันดังนั้น แม้บุรุษที่มีกำลังอันรวดเร็วยิ่งกว่าลมพัดแล่นไปในทิศ ข้างตะวันออกฉวยเอาลูกศรในทิศข้างตะวันออกนั่น ได้แล้วกลับแล่นมาข้างทิศตะวันตกฉวยได้ ลูกธนูข้างทิศตะวันตกนี้เล่าแล้วก็แล่นไป ข้างฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ ฉวยเอาลูกศรได้ในอากาศทั้งสี่ทิศลูกศรทั้งสี่ทิศนั่นบ่มิได้ตกถึงพื้นดิน กำลังแห่งบุรุษอันว่องไวรวดเร็วยิ่งกว่าลมเห็นปันดังนี้จะ เอามาเปรียบความเร็วแห่งจิตนี้บ่มิอาจได้ ถึงเร็วแห่งพระจันทร์มณฑลเร็วแห่งพระอาทิตย์ เร็วแห่งเทวดาที่แล่นหนีหน้าพระจันทร์มณฑลสุริยมณฑลนั้นก็ดี จะเอามาเปรียบด้วยรวดเร็วแห่งจิตนี้บ่มิอาจเปรียบได้ ดูก่อนสงฆ์ทั้งปวงขึ้นชื่อว่าเร็วแห่งจิตนี้ที่จะเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอุปมานั้นอุปมาบ่มิได้โดยง่าย มีพระพุทธฎีกาตรัสแก่สงฆ์ทั้งปวงด้วยประการฉะนี้นักปราชญ์พึงสันนิษฐานว่าจิตอันประพฤติเป็นไปในสันดานเกิดแล้วดับดับ ดับแล้วเกิดเป็นขณะขณะกันนั้น จะได้ว่างจะได้เว้นจะได้ห่างกันหาบ่มิได้เนื่องกันบ่มิได้ขาดดุจกระแสน้ำอันไหลหลังทางไปบ่มิได้ขาดสาย ขึ้นสู่วิถีแล้วลงสู่ พระวังเล่าลงสู่พระวังแล้วขึ้นสู่วิถีเล่าจิตดวงนี้ดับจิตดวงนั้นเกิด จิตดวงนั้นดับจิตดวงนี้เกิดเป็นลำดับลำดับเวียนกันไปดุจกงรถอันหันเวียนไปนั่นนักปราชญ์พึงสันนิษฐานว่า ชีวิตแห่งสัตว์นี้เมื่อว่าโดยปรมัตถ์นั้นมีกำหนดในขณะจิตอันหนึ่ง แต่พอขณะจิตนั้นดับลงอันหนึ่งสัตว์นั้นก็ได้ชื่อว่าตายครั้งหนึ่งดับสองสามขณะก็ได้ชื่อว่าตายสองสามครั้ง ดับร้อยขณะพันขณะก็ได้ชื่อว่าตายร้อยครั้งพันครั้ง ดับนับขณะไม่ถ้วน ได้ชื่อว่าตายทุกๆขณะจิตที่ดับ ว่ามาชนี้สมกันกับอัตปัญหาที่สมเด็จพระพุทธองค์ตรัส ธรรมเทศนาในพระอภิธรรมว่า สัตว์อันมีชีวิตในขณะจิตอันเป็นอดีตนั้นบ่ไม่ได้มีชีวิตในปัจจุบัน บ่ไม่ได้มีชีวิตในอนาคตสัตว์อันมีชีวิตในขณะจิตอันเป็นอนาคตนั้นบ่ไม่ได้มีชีวิตในอดีตบ่ไม่ได้มีชีวิตในปัจจุบัน สัตว์มีชีวิตในขณะจิตเป็นอันเป็นปัจจุบันนี้บ่ไม่ได้มีชีวิตในอดีตบ่ไม่ได้มีชีวิตในอนาคตอัตปริศนานี้ สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าตรัสเทศนาไว้ว่าจะให้เห็น อธิบายว่า ถ้าจะว่าโดยประมัดสัตว์อันมีชีวิตอยู่ในกาลทั้งสามคืออดีตอนาคตปัจจุบันนั้นมีขณะใดละสามละสามคือ อุปาทขณะประการหนึ่งฐิติขณะประการหนึ่งภังคขณะประการหนึ่งมีขณะสามชนิดเหมือนกันสิ้นทุกขณะจิตจะได้แปลกกันหาบ่มิได้ และขณะจิตแต่ละขณะขณะนั้นมีนามและรูปเป็นสหชาติเกิดพร้อมเป็นแผนกแผนกนี้ดุจบาทพระคาถาอันสมเด็จพระพุทธองค์เจ้าตรัสเทศนาว่า สหชาติธรรมคือชีวิตอัตภาพและสุขและทุกข์และสหชาติธรรมอันแสกจากสุขและทุกข์และชีวิตจินทรีย์นั้น ย่อมสัมปยุตด้วยจิตแต่ละอันละอันมีเหมือนกันทุกๆขณะจิตและสหชาติธรรมทั้งหลายนั้นจะได้ปนเจือจากกันนั่นหาบ่มิได้ เกิดพร้อมกันด้วยขณะจิตอันใดก็เป็นแผนกแยกย้ายอยู่ตามขณะจิตอันนั้นและขณะ อันเกิดแห่งสหชาติธรรม คือสุขและทุกข์และชีวิตจินทรีย์เป็นต้นนั้นก็รวดเร็วว่องไวพร้อมกันกับขณะจิต และขันธ์ทั้งหลายแห่งบุคคลอันตายและถึงซึ่งดับพร้อมด้วยจุติจิต กับขันธ์แห่งบุคคลอันบ่มิได้ตายและถึงซึ่งดับในภังคขณะนอกจากจุติจิตนั้นจะได้แปลกกันหาบ่มิได้ เหมือนกันสิ้นทั้งปวงแต่ทว่าขันธ์ดับพร้อมด้วยจุติจิตนั้นมีปฏิสนธิจิตเกิดตามลำดับคือปฏิสนธิจิตถือซึ่งถือเอาอารมณ์แห่งชวนะในมรณะสันนวิถี มีกรรมและกรรมนิมิตเป็นอารมณ์นั้นบังเกิดในลำดับแห่งจุติจิตก็ฝ่ายว่าขันธ์ซึ่งยังดับ ซึ่งดับในภวังขณะนั้น ในภวังคณะทั้งปวงนอกจากจุติจิตนั้นจะได้มีปฏิสนธิจิตนั้นเป็นลำดับหาบ่ไม่ได้ มีจิตอื่นนอกจากปฏิสนธิจิตเกิดเป็นลำดับ ตามสมควรแก่อารมณ์ที่ประพฤติเป็นไปในสันดานนักปราชญ์พึงสันนิษฐานว่า ในมรณาสันนวิถีที่จะใกล้ถึงแก่มรณะนั้นเมื่อยังอีก17ขณะจิตและจะถึงซึ่งจุติจิตแล้ว แต่บรรดาขณะจิต17ขณะเบื้องหลังแต่จุติจิตนั้นจะได้มีกรรมชรูปบังเกิดด้วยหาบ่มิได้ และกรรมชรูปซึ่งบังเกิดแต่ก่อนนั้นก็ไปดับลงพร้อม กันกับจุติจิตขั้นกรรมชรูปดับแล้วลำดับนั้นจิตตัชรูปและอาหารรัสรูปนั้นก็ ดับไปตามกัน ยังอยู่แต่ อุตุชรูปประพฤติเป็นไปใน ซากเรวระนั้น ตราบเท่ากว่าจะแหลกละเอียดด้วยอันตรธานสาบสูญไปอย่างนี้นี่เป็นธรรมแห่งขันธ์อันดับพร้อมด้วยจุติจิต ฝ่ายว่าขันธ์ซึ่งดับในภังคขณะทั้งปวงนอกจากจุติจิตนั้นรูปกาบยังบังเกิดเนื่องๆอยู่ยังบ่มีได้ขาด ดุจเปลวประทีปและกระแสน้ำไหลอันบ่มีได้ขาดจากกัน รูปที่บังเกิดขึ้นก่อนๆนั้นมีอายุถ้วน17ขณะจิตแล้วก็ดับไปดับไปมีที่มีอายุยังไม่ถ้วนกำหนดนั้นก็ ยังประพฤติเป็นไปในสันดานบังเกิดนั้นรองๆกันไป บ่มิได้หยุดหย่อน ที่เกิดเกิดขึ้นที่ดับดับไปรูปกาบทั้งปวงบ่มิได้ขาดจากสันดานนักปราชญ์พึงสันนิษฐานว่า แม้ว่ารูปกาบบังเกิดติดเนื่องอยู่ก็ดีเมื่อขณะจิตดับลงนั้นจัดได้ชื่อว่าถึงแก่มรณะ ผู้เจริญมรณานุสติภาวนานั้นพึงระลึกถึงความตายโดยขณะปริตะ โดยในดังพระนาโดยในอันพระพุทธองค์ตรัสเทศนาดังพระนามาชเน ลำอาการทั้ง8ประการมีใน สำแดงมาชเน ถ้าพระโยคาพจรเจ้าระลึกได้แต่ในอันใดอันหนึ่ง และพระธรรมนสิการเนืองๆอยู่แล้วจิตอันมีพระกรรมฐานเป็นอารมณ์นั้นก็ถึงซึ่งภาวนาเสวนะ จะกล้าหาญในการภาวนาสติที่มีมรณา เป็นอารมณ์นั้นก็จะตั้งอยู่เป็นอันดีบ่ไม่ได้ว่างได้เว้น จะข่มซึ่งนิวรณ์ธรรมทั้งปวงเสียได้องค์สารก็จะบังเกิดปรากฏแต่ถ้าว่าไม่ถึงอัปปนา จะได้อยู่แต่เพียงอุปจาระเหตุว่ามรณาซึ่งเป็นอารมณ์นั่นเป็นสภาวะธรรมเป็นวัตถุที่จะให้บังเกิดสังเวช เมื่อถือเอามรณะเป็นอารมณ์และระลึกเนืองๆนั้นมักนำมาซึ่งความสะดุ้งจิตในเบื้องหน้าเหตุดังนั้นภาวนาจิตอันประกอบด้วยมรณาสตินั้นพึงจึงมิอาจถึงอัปปนา จึงมิอาจถึงอัปปนาได้อยู่แต่เพียงอุปจาระ จึงมีคำพุทธาเสียดเข้ามาว่า โลกุตระฌานและจตุถารูปฌานก็มีอารมณ์เป็นสภาวธรรม ดังเลยจึงตลอดขึ้นไปถึงอัปปนาเล่า มีคำรับว่าจริงอยู่ และทุติยารูปฌานจตุถารูปฌานนั้นมีอารมณ์เป็นสภาวะธรรมจริงอยู่ ซึ่งว่าโลกุตระฌานตลอดขึ้นไปถึงอัปปนานั้นด้วยภาวนาวิเศษ คือจำเริญวิสุทธิภาวนาขึ้นไปโดยลำดับลำดับ แม้อารมณ์เป็นสภาวะธรรมก็ดี อานุภาพที่จำเริญวิสุทธิภาวนาเป็นลำดับระดับขึ้นไปนั้น ให้ผล ก็อาจจะตลอดขึ้นไปถึงอัปปนาฌาน ซึ่งทุติยารูปและจตุถารูปฌาน มีอารมณ์เป็นสภาวะธรรม ตลอดขึ้นไปได้ถึงอัปปนานั้นด้วยสามารถเป็นอารัมมณะ เป็นอารัมมณะ สมติกะ สมาติกามะภาวนา คือทุติยารูปนั้นล่วงเสียซึ่งอารมณ์แห่งปฐมารูป จตุถารูปนั้นล่วงเสียซึ่งอารมณ์แห่งตติยารูปเหตุนี้แม้อารมณ์เป็นสภาวะธรรมก็ดี ก็อาจจะถึงอัปปนาได้ ด้วยอารัมมณะ สมติกมะภาวนา ในมรณานุสตินี้ หาวิสุทธิภาวนาและอารัมมณสติ สติกมะภาวนาบ่มิได้เหตุนี้ โยคาพจรผู้เจริญมรณานุสตินั้นจึงได้อยู่แต่ อุปจารฌาน และอุปจารฌานที่พระโยคาพจรได้ในที่จำเริญมรณานุสตินั้น ก็ถึงซึ่งร้องเรียกว่ามรณานุสติอุปจารฌานด้วย สามารถที่บังเกิดด้วยมรณานุสติ ภิกษุผู้เห็นภายในวัฏสงสารเมื่อเพียรพยายามเจริญมรณานุสติภาวนานี้ ก็จะละเสียซึ่งความประมาทจะได้ ซึ่งสัพพะพระเว สุอานะพิรตะสัญญา คือจะบังเกิดความกสันเป็นทุกข์ปราศจากที่จะอยู่ในภพทั้งปวง จะละเสียได้ซึ่งความยินดีในชีวิตบ่มิได้รับชีวิต จะติฉินนินทาซึ่งการเป็นบาปจะมากไปด้วยสันเลขะสันโดษคือมักน้อยไม่สั่งสมซึ่งของบริโภค จะมีมนทินคือตระหนี่อันปราศจากสันดานบ่มิได้รักใคร่ในเครื่องบริขารทั้งปวงก็จะถึงซึ่งคุ้นเคยในอนิจจาสัญญา จะเห็นอนิจจังในรูปธรรมนามธรรมแล้วก็จะได้ซึ่งทุกขสัญญาอนัตตสัญญา อันปรากฏด้วยสามารถ ระลึกตามอนิจจสัญญาเห็นอนิจจังแล้วก็จะเป็นคุณที่จะให้เห็นทุกขังเห็นอนัตตา เมื่อเห็นพระไตรลักษณญาณปรากฏแจ้งในสันดานแล้ว ถึงเมื่อจะตาย ก็มิได้กลัวตายจะได้สติอารมณ์บ่มิได้ลุ่มหลงฟั่น เฟื่อนสติ และบุคคลที่มิได้จำเริญมรณานุสตินั้นขั้นถึงมรณะสมัยการเมื่อใกล้จะตายแล้ว ก็ย่อมบังเกิดความสะดุ้งตกใจกลัวความตายนั่นเป็นกำลังดุจบุคคลอันผ่านมริราชร้ายครอบงำไว้จะกินเป็นภัตตาหาร ถ้ามิฉะนั้นดุจบุคคลอันอยู่ในเงื้อมมือแห่งยักษ์และปากแห่งอสรพิษ ถ้ามิฉะนั้นดุจบุคคลอันอยู่ในเงื้อมมือแห่งโจรและเงื้อมมือแห่งนายเพชฌฆาตไม่ความสะดุ้งตกใจทั้งนี้อาศัยด้วยมิได้จำเริญมรณานุสติ อันภาวะจำเริญมรณานุสตินี้เป็นปัจจัยที่จะให้สำเร็จแก่พระนิพพาน ถ้ายังมิได้สำเร็จพระนิพพานในชาตินี้เมื่อดับสูญทำลายขันธ์ขาดชีวิตจินทรีย์แล้วก็จะมีสุคติภพเป็นเบื้องหน้า เหตุดังนั้น พระโยคาพจรกุลบุตรผู้มีปรีชา เป็นอันดีอย่าพึงประมาท พึงเจริญ อุตสาหะ ทำความภาคความเพียรมีสติ ระลึกถึง ความตายอยู่เสมอเสมอที่จะมีมาถึงแก่ตน คือให้เจริญมรณาสติภาวนาอันกรอบด้วยคุณานิสงส์เป็นอันมาก ดุจพรรณนามาชนี้อย่าพากันประมาท นี่การแสดงมรณานุสติภาวนา เมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังแล้ว พึงพากัน ตั้งอกตั้งใจ เจริญมรณานุสติให้ได้ ให้ถึง ให้เห็นความตายติดพันอยู่กับตน เป็นนิจนิรันดรอย่าพากันประมาท นั่นถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เจริญอยู่เสมอเห็นความตายติดพันอยู่กับตนเสมอเสมอทุกลมหายใจ ก็จะเป็นเหตุให้เราเบื่อหน่าย ในความเกิดความแก่ความเจ็บความตายในโลกทั้งสาม เนี่ย จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่พระนิพพาน ถ้าไม่สำเร็จพระนิพพานในชาติปัจจุบันก็มีสุคติภพ นี้ท่านแสดงไว้ มรณานุสติภาวนานี่ประกอบด้วยคุณานิสงส์เป็นอันมาก ดุจดังที่ พรรณนามานั้น นี้แสดงมรณานุสติ จบแต่เท่านี้ ต่อไปก็เป็น ต่อไป จะวินิจฉัยแสดงใน กายาคตาสติกรรมฐานต่อไป อันว่า พระกายาคตาสติกรรมฐาน อันใด อันเว้นซึ่งพุทธุบาทแล้วมิได้เป็นไป มิได้บังเกิดเป็นวิสัยแห่ง เดียรถีทั้งปวงอันถือผิดภายนอกพระศาสนา พระควา อันสมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสสรรเสริญไว้ ด้วยอาการเป็นอันมากในสุตตันตปริยายนั้นว่า เอกธัมโมภิกขเวภาวิโตบะหุลีกโตมหะโต สังเว คายะสังวัตติ ดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งปวงเอกธัมโม ธรรมอันหนึ่งคือ พระกายาคตาสตินี้ <coughs> ถ้าบุคคลผู้ใดอุตสาหะเจริญมากอยู่ในสันดานแล้ว ก็ย่อมประพฤติเป็นไปเพื่อจะให้บังเกิดธรรมสังเวชและเป็นประโยชน์เป็นอันมากใช่แต่เท่านั้น โยคะเขมายะประพฤติเป็นไปเพื่อจะให้เกษมจากโยคะทั้งสี่ มีกามโยคะเป็นต้น และเป็นไปเพื่อจะให้ได้ซึ่งสติและสัมปชัญญะเป็นอันมาก และจะให้ได้ซึ่งปัจเจเวกขณะสารใช่แต่เท่านั้น ประพฤติเป็นไปเพื่อจะให้อยู่เย็นเป็นสุขในอัตภาพอันเห็นประจักษ์ และจะกระทำให้แจ้งซึ่งไตรวิชาและวิมุตติ คือไตรวิชาและวิมุตติผลดูก่อนภิกษุทั้งปวง บุคคลผู้ใดจะเริญพิจารณากายาคตาสติบุคคลผู้นั้นได้ชื่อว่า ดื่ม บริโภคซึ่งน้ำอมฤตรสคือน้ำที่ไม่ตายบุคคลผู้ ใดมิได้พิจารณากายาคตาสติบุคคลผู้นั้นได้ชื่อว่ามิได้ดื่มกินซึ่งน้ำอมฤตรส ผู้ใดคลาดจากพระกายคตาสติภาวนา ผู้นั้นได้ชื่อว่าคลาดจากน้ำอมฤตรส ผู้ใดปฏิบัติผิดจากพระกายคตาสติภาวนาผู้นั้นได้ชื่อว่าผิดจากน้ำอมฤตรส ตัสสะภาวนานิเดโซ อันว่ากิริยาที่จะสำแดงภาวนาวิธีแห่งพระกายคตาสตินั้นมาถึงแล้ว จักได้พรรณนาสืบต่อไป โยคาพจรผู้จะเจริญพิจารณาพระกายาคตาสติกรรมฐานนั้น พึงพิจารณารูปกายแห่งตน จำเดิมแต่ที่สุดเส้นผมลงไปตราบเท่าถึงบาทาคือพื้นเท้า แต่พื้นเท้าตราบเท่าถึงที่สุดเส้นผมให้เห็นรูปกายอันเต็มไปด้วยสิ่งอันโสโครกสกปรกมีประการต่างๆนั้น <coughs> กุลบุตรผู้เจริญพิจารณาซึ่งกายาคตาสตินี้ เมื่อแรกจะเจริญพิจารณานั้นหาอาจารย์ที่ดีดังว่ามาแล้วแต่หลัง แล้วก็พึงเรียนในสำนักอาจารย์นั้นๆเพื่อจะบอก เมื่ออาจารย์นั้นๆอาจารย์นั้นๆคืออาจารย์นั้นๆเมื่อจะบอกพระ กายาคตาสติกรรมฐานก็พึงบอกซึ่ง อุคหโกศล7ประการ และมนสิการโกศล10ประการอุคหโกศล7ประการนั้น วจสาคือให้สังวัตยายอาการ32นั้นให้ชำนาญให้ขึ้นปากหนึ่ง มนสาคือให้ระลึกตามกรรมฐานนั้นให้ขึ้นใจหนึ่งวันนะโต คือให้พิจารณาอาการ32นั้นโดยสีสันพันนะ เป็นต้นว่าดำแดงขาวเหลืองหนึ่ง สันฐานะโตคือให้ฉลาดในที่พิจารณาโดยสันฐานประมาณใหญ่น้อยหนึ่ง ดิสโต คือให้ฉลาดในที่พิจารณาในเบื้องต่ำเบื้องบนอันกล่าวคือท่อนกายเบื้องต่ำท่อนกายเบื้องบนหนึ่ง โอกาสโตคือให้ ฉลาดในที่พิจารณาซึ่งที่อยู่แห่งอาการภายในนั่นหนึ่ง ปริเฉ ดะโต คือให้ฉลาดในที่พิจารณาอาการ32อันมีกำหนดเป็นแผนกแผนกกันหนึ่ง เป็น7ประการด้วยกัน <coughs> และอุคหโกศลเป็นประถมซึ่งว่าให้สังวัตยายพระกรรมฐาน ให้ขึ้นปากนั้น คือให้สังวัตยายตวัตติงสาการกรรมฐานแยกออกเป็นปัญจกะสี่ เป็นชกะสองเป็น จักะสี่นั้นคือ ตะจะปัญจกะหนึ่ง วักกะปัญจกะหนึ่ง ปัปผาสะปัญจกะหนึ่งมัทรุงคะปัญจกะหนึ่งเป็นสี่ด้วยกัน ชะกะสองนั่นคือ เมธชะกะหนึ่ง มุตตะชะกะหนึ่งเป็นสองด้วยกัน ในตจะปัญจกะนั้นฝ่ายอนุโลมห้าคือ เกสาโลมานะขาดันตาตะโจ ฝ่ายปฏิโลมห้าคือตะโจดันตานะขาโลมาเกสา